ก็วันนี้อย่างนี้ครับคดีวันนี้เนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนนะครับนะก็ คดีแรกก็คือคดี การก่อเหตุยิงนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับอันนี้เป็นคดีแรกซึ่งท่านผบ.ตร.เนี่ยได้มีคำสั่งให้โอน ไปเป็นให้กองปราบเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนขณะนี้นะครับนะ ก็เพื่อจะให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยุติธรรมนะแล้วก็วิ่งเต้นคดีไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับนะส่วนที่2ก็คือส่วนคดีวิสามัญนะฮะซึ่งมีการวิสามัญ ตัวมือปืนนะครับไปในช่วงเมื่อคืนนะครับนะในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนนี้ก็จะเป็นอำนาจสอบสวนเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับก็คือท้องที่เกิดเหตุที่มีการวิสามัญส่วนที่3นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะ โดยเป็นเรื่องของข้าราชการตำรวจเนี่ยที่กระทำผิดต่อหน้าที่ก็คือความผิดฐาน157นะครับนะก็เดี๋ยวส่วนนี้เพราะฉะนั้นคดีเรื่องนี้จะมีอยู่3ส่วนหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ย สำนวนก็จะส่งไปกองปราบปรามนะครับนะส่วนที่2ที่3ก็คือส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะว่ามีใครบ้างกับคดีวิสามัญนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับซึ่งผมก็จะกำกับใน2ส่วนหลังนะครับส่วน ในเรื่องของคดีหลักก็คือคดียิงสารวัตรนะฮะทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็จะเข้าลงมาดูนะครับในฐานะรับผิดชอบเรื่องการเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ว่าในการสืบสวนนั้นเนี่ยนะเราช่วยกันนะเราร่วมกันในการสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวนนะครับนะว่านั้นจะเป็นอย่างนี้ส่วนความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะก็นอกจากมีการวิสามัญคนร้ายแล้วนะครับนะก็สิ่งสำคัญต่อมาเหมือนพวกนี้ก็คือเรื่องสำนวนการสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาผิด ผู้กระทำผิดทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการสอบปากคำของแม่บ้านนะครับนะของเจ้าของร้านโต๊ะจีนนะครับรวมถึงพนักงานโต๊ะจีนทั้งหมดนะที่อยู่ที่เกิดเหตุส่วนพรุ่งนี้ 10 โมงนะครับก็จะสอบในส่วนตำรวจทั้งหมดนะ20 กว่านายนะน่าจะมาเกินกว่า 21 นายวันนี้กำลังพิสูจน์ตัวอยู่นะครับนะน่าจะมีประมาณถึง 25 นายนะครับแล้วก็ในส่วนของคนข้างนอกอีกส่วนหนึ่งประมาณ 6-7 นายนะซึ่งวันนี้ผมประสานหมดแล้วนะครับนะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ ในห่วง 3-4 วันนี้คดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็ต้องเรียกว่าคดีนี้พยานหลักฐานมันนิ่ง เนื่องจาก ตัวบุคคลมันเห็นชัดเจนแล้วนะครับแต่ที่ต้องไล่ไปให้ได้ก็คือ 1 การทำลายที่เกิดเหตุการทำลายพยานหลักฐานนะมีใครร่วมด้วยนะครับตำรวจเกี่ยวข้องไหมนะครับใครเป็นคน สั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวกนะครับใครเป็นต้นคิดนะครับอันนี้ต้องหาความจริงมาให้ปรากฏนะครับซึ่งเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะวันนี้เมื่อวานจากการซักถามตำรวจบางส่วนนะครับนะก็ยังให้การไม่ตรงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องเรียกว่าการจะให้การโกหกให้การเท็จคือแน่นอนนะครับนะเป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับคนเมื่อทำผิด ก็ต้องโกหกนะครับนะถ้าโกหกและจับไม่ได้นะหลักก็คือก็ไม่เป็นความผิดนะแต่ถ้าโกหกจับได้นะครับนะก็ต้องเข้า157แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเองนะครับวันนี้กำลังไล่อยู่นะทั้งเส้นทางการเงินการใช้โทรศัพท์นะ วันนี้ก็ให้เอาตำรวจทั้งหมดเนี่ยไปเก็บ DNA นะลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือนะครับรวมถึงคนนอกด้วยทั้งหมดนะทุกคนนะฮะที่อยู่ที่เกิดเหตุวันนี้ให้เก็บลายพิมพ์นิ้วมือแล้ว DNA ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมาตรวจเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับก็ต้องกลับเรียนว่าเดี๋ยวความจริงมันจะออกมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับการสูญเสียในครั้งนี้นะครับแต่ก็ต้องเรียนนิดหนึ่งว่า วันนี้บ้านเมืองมีคือมีแปรนะครับนะก็ต้องเรียนว่าคำว่าผู้มีอิทธิพลนะฮะผมต้องเรียนว่า ถ้าผู้การผู้กำกับเข้มแข็งนะครับเรื่องนี้ไม่มีเกิด นะครับนะถ้าตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเจ้าที่รัฐไม่ลงมาร่วมเข้าด้วยเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่มีเกิดนะครับเหมือนกันนะครับ นะ ตำรวจหลายคนนะครับนะจบ มาจากโรงเรียนนะครับนะแต่ต้องมาเป็นลูกน้องนะครับ นะคนที่ไม่มีความรู้เลยนะครับต้องมาเดินตามหลังเขา นะครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่ ต้องเรียนตรงว่าวันนี้ ผู้การผู้กำกับทุกที่นะครับก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องเน้นย้ำกำชับย้ำเตือนกันนะครับนะมันก็เหมือนทางใต้นะครับนะที่เอะก็ยิงบ้านยิงบ้านนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะเพราะมันหมดสมัยมันโบราณแล้วนะครับนะส่วนแบบนี้มันโบราณแล้วนะครับการที่ฮึกเหิมได้ขนาดนี้นะครับก็เพราะว่า มีเจ้าที่รัฐที่คอยให้ท้ายอยู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าอันนี้ก็เป็น3ส่วนนะครับนะส่วนการสอบปากคำเนี่ยก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงไปกำกับเองทั้งหมดนะครับนะส่วนคดีหลักก็จะมีท่านผู้จัดการท่านผู้การกองปราบกำกับนะครับนะก็สืบสวนก็ช่วยกันวันนี้ก็ไปได้มากพอสมควรคดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกับเรื่องแอมไซยาไนด์หรอกครับนะเพราะว่าพยานหลักฐานมันนิ่งนะครับนะวันนี้คนร้ายก็จับได้หมดแล้วนะครับแต่เหลือเพียงเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่า ตอนเกิดเหตุเป็นยังไงวันนี้เวลาที่เกิดเหตุเราเริ่มได้เวลาที่เกิดเหตุที่ชัดเจนแล้วนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไล่จากตรงนี้ไปก็จะเห็นทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่ สุดท้ายนะครับนะผมก็สั่งชุดสืบสวนทั้งในส่วนของผู้กำกับสืบสวนภาคนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนของตร.นะครับเดี๋ยวจะไล่จากกำนันนกนะครับไปถึง ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับกำนันนกทั้งหมด แล้วจะค้นทั้งหมด นะวันนี้ถือโอกาสต้องล้างบางเสียทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับก็จะไม่ได้หยุดอยู่คดีนี้นะครับนะเดี๋ยวจะไล่จากตัวกำนันนกนะครับแล้วไล่ไปถึงคนที่เชื่อมโยงทั้งหมดนะครับนะเราต้องล้างบางเสียทีนะ ชื่อนี้ฟังมานานแล้วนะครับนะ นะครับ
ท่านรองครับ
ได้ยินเสียงมานานแล้วนะ
ครับ ท่านรองครับที่ตำรวจที่บอกว่าเป็นหลานของกำนันนกอะฮะที่ออกมาเป็นกระแสข่าวว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายเพราะว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันจบลงไปแล้วตรงนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับ
คือเหมือนที่ผมเรียนนะครับนะว่าเดี๋ยวผมขอเวลาสัก 2-3 วันนะครับนะเดี๋ยวความจริงมันจะออกมานะครับนะเพราะวันนี้ตำรวจหลายส่วนก็ยังให้การที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรส่วนนี้เดี๋ยวเราไล่ไปก็จะออกข้อเท็จจริงจะออกมานะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ เราต้องดูมูลเหตุก่อนนะครับว่ามูลเหตุเรื่องนี้นะครับนะ เกิดจากอะไรนะครับใครสั่งให้ยิง นะอันนี้ผมเล่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่า ตอนที่มีการพูดคุยเนี่ยนะครับ คนยิงเขาอยู่ข้างนอก นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือ คนยิงเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ก็จะไล่ความเชื่อมโยงให้เห็นว่า ใครสั่งให้ยิง นะครับเมื่อไล่ความเชื่อมโยงได้แล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะเรื่องร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยเจตนาอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ตอนนี้ขอเวลาทำงานนิดนึงก่อนนะครับนะก็ตอนนี้ก็ทำเมื่อวานก็วันนี้ก็เดินหน้าต่อนะครับ
แล้วเรามีการตรวจสอบลึกไปถึงขั้นไหนว่ามีธุรกิจอื่น หรือว่ามีการขัดแย้งอะไรในเรื่องอื่นบ้างไหมครับ
ก็วันนี้กำลังขอหมายค้นเข้าอยู่นะครับนะก็หลักก็คือที่มันมีส่วนสัมพันธ์กันนะครับก็ต้องเรียนตรงๆก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องการก่อสร้างนะครับรถบรรทุกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็น
นอกเหนือจากนั้นมีไหมครับในเรื่องของการพนันหรือยาเสพติดอะไรมีบ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่พบนะครับตอนนี้ยังไม่พบในเรื่องของการพนันยาเสพติดนะครับแต่เดี๋ยวขอสอบสวน อีกสัก 3-4 วัน 2-3 วันนะครับ
บอกว่าโยงไปเรื่องของส่วยรถบรรทุกด้วยนะคะ
ก็มีการพูดถึงนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นนะครับว่า มีตำรวจทางหลวงอยู่ส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็อดีตตำรวจทางหลวงผู้กับพญาไทเนี่ยก็เป็นอดีตสารวัตรตำรวจทางหลวงที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยมันก็จะแทบไม่มีตำรวจภูธรเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อมโยงเรื่องของการทำธุรกิจนะของรถบรรทุกนะครับนะของการเนื่องจากกำนันนกเนี่ยเขามีการประมูลรับงานนะสร้างทางบ้างอะไรบ้างการก่อสร้างก็ต้องใช้รถบรรทุกในการวิ่งต่างๆมันอาจจะมีการเชื่อมโยงในส่วนนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะขยายต่อว่ามันมีเรื่องส่วยเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับนะส่วนนี้ต้องดูพยานฐานเพิ่มจากการค้นวันนี้กำลังขอหมายค้นอยู่นะครับ
ถามในเรื่องของวิสามัญครับว่ายืนยันไหมครับว่าเป็นไปตามยุทธวิธีเพราะว่ามี สังคมพยายามตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีการตัดตอนทำเกินกว่าเหตุเพราะว่า คนตายพูดไม่ได้และไม่สามารถที่จะไปเอาผิดในส่วนของกำนันได้
อ๋อเดี๋ยวแยกทีส่วนคืออย่างนี้คือการวิสามัญเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนนะครับว่าอันนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเพราะว่าคนร้ายเขามีอาวุธนะครับนะคนร้ายเขามีอาวุธปืนนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวนะการกระทำวิสามัญโดย การปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเกิดเหตุการกระทำวิสามัญเนี่ยนะครับตำรวจทุกคนเนี่ยนะก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สั่งคดีต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในเรื่องเหมือนที่ผมเรียนว่าการทำสำนวนคดีเนี่ยในเรื่องการคดีวิสามัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับแต่การวิสามัญเนี่ยกระทำไปโดยหลักของกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า วันนี้กล้องวงจรปิดเต็มเมืองนะครับแล้วก็วันนี้เรามีพรบป้องกันปราบปรามการทรมานนะและการกระทำให้บุคคลสูญหายวันนี้ ตำรวจแทบไม่กล้าแล้วจะไปทำนอกกติกานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าวันนี้การตรวจสอบมีเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจคนทำงานนะในเมื่อลูกน้องทำงานก็ต้องเชื่อมั่นในตัวลูกน้องนะครับครับผม
สองส่วนที่ท่านกำลังจะเข้าไปดูครับ ตอนนี้มีความผิดปกติในการเคลื่อนไหวที่จะเชื่อมโยงให้ตรวจสอบลงลึกไหมครับ เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ มีกลุ่มคนที่พยายามจะเคลื่อนไหวตรงนี้ไหมฮะ
เดี๋ยวตอบคำถามนี้ก่อนนะฮะคือส่วนเป็นประเด็นที่กำลังพูดอยู่ว่าเมื่อมีการตัดตอนเช่นมีการยิง ตัวมือยิงแล้วจะทำให้กำนันนกเนี่ยหลุด ยังไงก็ไม่มีทางหลุดหรอกครับนะเพราะว่ากำนันนกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับนะเพราะว่าพยานฐานมันชัด DNA ร่องรอยต่างๆเดี๋ยวมันจะออกมาหมดนะครับนะรวมถึงเดี๋ยวเมื่อเจอเซิร์ฟเวอร์ก็จะกู้ออกมาได้อีกนะครับ
คือจะสามารถไปถึงคำว่าจ้างวานฆ่าได้หรือเปล่านะครับ
อ๋อได้เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวการสอบมันจะออกมานะครับนะว่าคืออย่างนี้คำว่าจ้างวานฆ่าเนี่ยนะครับก็คือการสั่งให้ฆ่านะเราก็ต้องดูตรงนี้ว่า อันนี้ ผมพูดเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับจะพูดลึกกว่านี้ ก็ไม่ได้นะครับคือต้องเข้าใจว่า เราต้องดูก่อนว่ามูลเหตุของมือยิงเนี่ยครับนะมูลเหตุของคนยิงเนี่ยเขาไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับสารวัตรนะ การตบโต๊ะอะไรต่างๆเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่กำนันนกเขาเสียหน้านะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ามันจะมีมูลเหตุอะไรมาทำให้มือยิงเนี่ยไปยิงถ้าไม่มีคนสั่งอันนี้ผมไตเติ้ลให้ฟังงี้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะสอบยังไงที่พยานหลักฐานอย่างนี้มาอยู่ในสำนวน นะครับเราก็ต้องสอบให้เห็นนะเช่น ขณะที่เขาถกเถียงกันนะครับไอ้ตัวมือยิงเนี่ยนะก็อยู่อีกห้องนึงพูดง่ายอยู่อีกโต๊ะนึง นะซึ่งมันก็ไม่รู้เรื่องถกเถียงหรอกนะแต่ตัวมือยิงก็บอกว่าเอาคนนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นต้นอันนี้ผมไตเติ้ลให้ฟังนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันมัดไม่ยากหรอกครับผมก็ต้องเรียนตรงๆว่า ดำเนินคดีกับคนแบบนี้นะครับนะ คือเราจบกฎหมายมานะเราเรียนมานะกับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยมันไม่ยากหรอกนะครับแต่ถามว่าที่มันอยู่ได้มันเหิมเกริมได้เนี่ยนะก็เพราะตำรวจเนี่ยไปส่งเสริมนะครับก็ทุกที่ครับนะทุกพื้นที่นะอย่างพัทลุงเดี๋ยวนี้ไม่มีละท่านเห็นไหมครับพัทลุงเนี่ยเดี๋ยวนี้เมืองเขาเจริญ นะครับนะเขากำลังไปสู่ เป็นเมืองมรดกโลกต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกที่นะครับถ้าตำรวจไม่ไปส่งเสริมเนี่ยนะครับคำว่าผู้มีอิทธิพลมันไม่มี นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับว่าผู้การผู้กำกับนะทุกพื้นที่นะต้องวางตัวและต้องเข้มแข็งนะครับ
เรื่องนี้ค่ะท่านมันมีการตระเตรียมการในการให้ถ้อยคำหรือว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะมีเวลาคุยกันในเรื่องของการพูดสำนวนไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในเรื่องของการตัดเตรียมการก็ ต้องมีนะครับก็เหมือนที่ผมเรียนนะว่าจากการพูดคุยเมื่อวานก็ยังให้การที่ไม่ตรงข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหลักฐานสำคัญก็คือการสืบสวนนะ ห่วงเวลาการเกิดเหตุนะครับพยานบุคคลนะการไล่เส้นทางการใช้โทรศัพท์นะต่างๆเดี๋ยวมันจะบอกเอง
แล้วหลักฐานที่บอกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกถอดออกไปจากกล้องที่เชื่อมโยงกับกล้อง13ตัวตอนนี้เราได้ตัวนี้กลับ
ว่าใครโกหกใครไม่โกหก ตอนนี้ยังไม่ได้มาเดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับคือวันนี้เนี่ยในเรื่องวันนี้ผมรู้ว่า ยังมีการโกหกอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรก็ให้โกหกไปนะเดี๋ยวความจริงมันจะออกมาเองนะครับมันก็แทบจะทุกคดีอะครับก็ต้องแบบนี้หมดนะครับนะ
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ที่ไปอยู่ร่วมงานครับมีการ ตรวจสอบคู่ขนานกันแบบไหนยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ตรวจสอบในส่วนของผู้อยู่ที่เกิดเหตุทุกคนนะครับนะวันนี้ก็ต้องเรียกว่าต้องเก็บ DNA นะตรวจสอบการใช้โทรศัพท์นะครับทุกคนตำรวจทุกคนที่อยู่หน้าที่เกิดเหตุ นะครับนะรวมถึงคนนอกด้วยนะครับ
ท่านครับได้มีการสอบถามกับตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุไหมครับว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยในส่วนของตำรวจที่นำคุณตำรวจสองคนไปส่งโรงพยาบาล
นะ
กับตำรวจที่ไม่ได้นำไปส่งโรงพยาบาลทำไมเขาถึงไม่รักษาที่เกิดเหตุไว้ฮะจนกระทั่งมีการทำลายพยานหลักฐาน
คือประเด็นนี้เดี๋ยวผมเรียนที่นี่ว่าอันนี้เรากำลังสอบอยู่นะเพราะว่า คือถ้าถามปกติก็ไม่มีใครบอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องมัดด้วยพยานหลักฐานนะเดี๋ยวต้องกลับเรียนว่าเดี๋ยวผมขอเวลาสัก 2-3 วันนะเดี๋ยวข้อเท็จจริงมันจะออกมาเองนะครับมันก็ต้องไล่ไปอย่างนี้นะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยมันก็ต้องโหมกำลังนะครับวันนี้ผมก็เตรียมพนักงานสืบสวนไว้เป็นร้อยนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นมันช้านะครับนะ
ในมุมมองของท่านเนี่ยคิดว่ากำนันนกเนี่ยกำนันนกเนี่ยสามารถ มีความรู้ในด้านของการทำลายพยานหลักฐานการถอด saver การสั่งล้างที่เกิดเหตุจนกระทั่งสามารถ เก็บหลักฐานได้น้อยไหมในที่เกิดเหตุบริเวณหน้าบ้าน ทำเองเป็นไหม
คือ ถ้าถามอันนี้ความเห็นส่วนตัวก่อนนะครับนะผมก็มองว่ากำนันนก
ส่วนตัวครับ